เนี่ยมันสามารถเข้าถึงได้ทุกจุดเลยเรียกว่า เป็นแปรงที่ทำความสะอาดได้มากขึ้น สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาแนะนำอุปกรณ์ในการดูแลรักษามีดเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งเราเคยทำคลิปไปแล้วแหละสำหรับบาลิซองเนาะว่า สิ่งที่ควรมีก็จะมีไขควงน้ำยาหล่อลื่นน้ำยาล็อกเกลียวเนาะ วันนี้ผมก็เลยจะมาแชร์อีกหนึ่งไอเทมที่สำคัญ และอีกหนึ่งไอเทมที่มีเพื่อความสะดวกสบายมากขึ้น นะครับ โอเค ถ้าใครได้เห็นคลิปที่ผมขัดเงาแหลกบาลิซองเนี่ย เราก็จะเห็นกันในคลิปว่าพอล้างขัดเงาเสร็จล้างคราบสิ่งสกปรกต่างๆนะครับ ผมก็จะใช้ลูกยางในการเป่าน้ำออกนะครับ อันเนี้ย เป็นอีกหนึ่งไอเทมที่เรียกว่าจำเป็น นะครับ เวลาเราควงมีดไปเนี่ยมีดเลอะหรือว่ามีฝุ่นนานๆเนาะเราก็ไปล้างใช่ไหมครับ บางทีการล้างแล้วเช็ดเฉยๆเนี่ยมันไม่แห้งน้ำมันไปอยู่ตาม ตามร่องเล็กๆ washer ต่างๆนะครับ ตามรูต่างๆเนาะล็อกน็อตอะไรพวกนี้ เราก็ ใช้ตัวลูกยางเป่าลมเนี่ยครับ เป่าเป่าน็อตอ่าน้ำที่อยู่ในหัวน็อตนะครับ ตามร่องต่างๆ แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่สำคัญคือตัว washer โดยเวลาเป่าเนี่ยผมจะมักเป่าจากด้านในออกด้านนอก นะครับ เหตุผลเพราะว่าการเป่าเนี่ยเราไม่ได้ต้องการแค่ให้น้ำมันแห้งอย่างเดียว แต่ว่าบางทีมันมีฝุ่น หลงเหลืออยู่นะครับ การเป่าย้อนแบบนี้เนี่ย น้ำมันก็จะเอาฝุ่น ออกมาด้วยด้านนอกนั่นเอง นะครับ โอเค ดังนั้นลูกยางสำคัญที่สำคัญคือลูกยางเนี่ยราคาเพียงแค่หลักสิบเท่านั้นเองก็สามารถใช้ได้แล้ว นะครับ เราไว้เป่าในส่วนที่ เช็ดไม่ถึงเนาะตาม ร่องนะครับ ร่องด้ามต่างๆนะครับ ตาม washer เนาะจุดที่เป็นจุด เรียกว่า จุดเล็กๆอย่างเงี้ยเราก็เป่าเข้าไปนะครับ บางทีเนี่ยเราไม่ต้องล้างมีดก็ได้มีดไม่ต้องเปียกก็ได้เผื่อไว้เป่าฝุ่นที่ติดอยู่ในจุดหมุนก็ได้เช่นเดียวกัน อีกหนึ่งไอเทมครับนี่เลยแปรง KPL นะครับ ก็แปรงจาก Knife Pivot Loop เป็นแปรงที่ออกแบบมาให้ใช้ได้สำหรับมีดโดยเฉพาะเลยนะครับ ที่สำคัญคือตัวด้ามเขาเนี่ย เป็น โพลิเมอร์นะครับ ซึ่งถามว่าหักไหมถ้าเราหักเนี่ยมันก็หักนั่นแหละ แต่ว่าข้อดีคือมันไม่แข็งเวลาด้ามเราไปโดนมีดโดนอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่ได้ทำให้มีดเราเป็นรอยนั่นเองนะครับและที่สำคัญนะครับ ตรงขนแปรงเล็กๆหนึ่งมิลตรงนี้เนี่ย ตัวขนแปรงนะครับ มันทำมาจากไมโครไฟเบอร์ที่เป็นเนื้อละเอียดพิเศษนะครับ ซึ่ง มันจะดักจับฝุ่นได้ดีมากขึ้น ดังนั้น เวลาเราล้างมีดหรือว่าจะเช็ดฝุ่นนะครับ อันนี้เนี่ยมันจะสามารถเข้าถึงซอกซอนต่างๆได้อย่างดีเลยนะครับ เนี่ยร่องระหว่าง washer นะครับร่องเล็กๆในหัวน็อต นะครับ หรือบางทีอ่าเราก็ทำความสะอาดเนาะด้าน ด้านใต้ washer ด้านใน นะครับเนี่ยมันสามารถเข้าถึงได้ทุกจุดเลยเรียกว่า เป็นแปรงที่ทำความสะอาดได้มากขึ้นทั่วถึงมากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญคือใช้งานง่าย อีกหนึ่งที่ สำคัญคือมันใช้ซ้ำได้ครับเวลาใช้เสร็จเนี่ย เราจะล้างเก็บไว้ก็ได้หรือไม่เลอะก็เก็บไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยตกอันนึงเพียงหลักสิบเท่านั้นเอง นะครับโอเคอย่างนี้ก็จะเป็น เซตสามอัน นะครับก็เป็นแปรงสำหรับทำความสะอาดมีดเลยสามารถใช้กับ มีดคมได้หมดเลยนะครับก็คือตามจุดต่างๆที่บางทีเราไม่สามารถเช็ดถึง นะครับ อ่าหรือจะเป็น มีดพับ ก็สามารถใช้ได้ตามร่องต่างๆอะไรอย่างนี้ นะครับเรียกว่า ประโยชน์ครบถ้วนใช้ได้ทุกแบบก็ถ้าใครที่สนใจนะครับก็ดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างได้นะครับโอเคคลิปนี้ก็มาแนะนำอุปกรณ์ในการดูแลมีดเพิ่มเติมประมาณนี้แหละก็ลองดูเผื่อใครสนใจนะครับเป็นไอเทมที่ราคาหลักสิบเท่านั้นเองสองอย่างรวมกันแปรงกับตัวลูกยางเนี่ยก็ยังหลักสิบอยู่ดีนะครับก็ลองไปดูกันได้โอเคก็ถ้าชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ